สบายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุงนี่น้องมีแต่มากินข้าวอยู่บ้านโนนสูงปะลุงเอ้ย
อาหารเฮามี
แกงเห็ด แล้วก็ หมูปะลุงเอ้ยมาบ่กินติ
จะกินอยู่บ่มิน
ให้ลูกกินหน่อยป้อนลูก ไปป้อนซะ
ป้อนเลย เออป้อนให้เจ้าใหญ่แหละ สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงพี่น้องจ๋า
ทำอะไรปะ
เมนูเห็ด สี่มื้อแล้ว อันนี้จะเป็นแกงเห็ดปวก อันนี้จะเป็นส้มเห็ดปวกหรือว่าแหนมเห็ดปวกนั่นเอง เนาะหนึ่งอยู่ในหัวนะก็ยัง
มา
ล่างเห็ดแต่เช้าจนว่า
เนี่ย
เที่ยง
สีดังขังได้ดีนะ
อันนี้เป็นขัวหมู
บอกขังบอก
โดย
จะอย่ามานั่งไก่ข่อย
ยกมาเลยกินอ่ะล้างอะไรเด้อก่อนสัมมา
นี่เอาพี่เอาพี่
สวัสดีพี่น้อง
อ้าวพ่อ บ่หลาย
ลูกว่าเขาให้ร้าน
เอาอีเอียกมันจะกินบ่หลายครับ
เออพอ กินอะไรกินอะไรลูก กินหมูเนาะ เนาะ พ่อว่าลุงว่ากินข้าวลูกก่อนเกี่ยง
นิ้วเขาที่จะบ่ปากบ่
อะไร กินข้าวของเขาว่าคือว่าบ่ เอานางนั้นนะ บ่กินนางบ่
กินจิบเลย
เห็ดปวกก็เริ่มเบื่อแล้วพี่น้อง กินดูดู
จบแล้ว
ทุกเวลา ตอนเช้าก็แกงเห็ดปวก
ตอนเที่ยง
ยังแกงเห็ดปวกอยู่
ตอนแรกหนึ่งเนาะ หนึ่งเห็ดสม มาปลาลุงกินมันไหม
พอบอกเอานางนะ
นี่หนังหมูเลย เนี่ย
นั่งนั่งนั่งก็นั่งนั่ง นั่นแหละ
อืมเก่งเก่งเก่ง
ขั่วหมู
เพื่อ อีอย่างนี้จะเขาขึ้นมา
ใช่
ไปล้างมือ
เลือกปะลุงกินข้าวแซ่บเหมือนกันเลือกปะลุงเด้อ กินข้าวเที่ยง
สมบ่อยกี่หน่อยขันบ่
เดี๋ยวมันใส่ตู้ไว้บ้านสม
เสียบปะ
น่ะ
นี่นี่ไปเอา
เมนูเห็ดปลวก
นี่นี่เลย อยากกินน้ำเย็นอีก เอาจอกมาถอง มาทางลุงสิ
แล้ว
มาพี่มาพี่เอามากินทางลุง โต๊ะกระหายเขาตู้เย็นตีอยากน้ำเย็นเลย อยากน้ำเย็นจะหายเขาอยู่
บัดนี้
เก่ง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 ตบมือจุ้มเจอให้เนี่ย โอ้ เฮ็ดกับคือจิเหมือนมันก็เริ่มออกเนาะ มันจะออกตูมๆ
เขาเจ้าขายกิโลละร้อยพี่น้องดอกจูมนั่น
ขีดตอนสื่อตอนนั้นนะน้อยกี่ละ
อืม
โอ้ย
ซื้อร้อยหนึ่งดอกบาน ส่วนที่มันหายาก
สิบกว่าดอกออกนะฮะสื่อตอนนั้นนะ
ดอกบานแกงกับพ่อถ้วย
มันเยี่ยนี่โดด
โลร้อยยังไม่ผู้ซื้อ
เฮ้ย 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 เที่ยงไงได้ เออ ใครจะขึ้นมาเป็นยังไง
กินอีหยัง
บอกกินหนังนะ
ใช่ว่าอยากนั่งมัน
หอยขึ้นหล่นจะได้ให้ลูกอ่ะ
อยากมากินแต่ผักบอกกินหน้า
เปลือกอะไร
เยี่ยมใส่
เด้ นอนลงมา อ่ะ จุดน่ะ
ใบแค่ก็ไม่เผากินเอียง
เอาจริงค่ะ
ลูกโข
มันช่างจะ มันแพงค่ะ
อืม หิวข้าวบ่อยาก
อ่ะ ที่บอกกับแกงเห็ด
กับกล้วยกับปลา
มันกินหลายคำเลย
กินสองค
สาม สี่โอ้ ห้าห่วยคือกินหลายเถอะอ่ะ มีสอนของบนแห่งกินดิ หกป้าด
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หก
หกเลยยัง
หกและเจ็ดแปดเก้าสิบ เจ็ด
แปดได้ค่ะ
แปด
เนื้อใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาไว้เลยหมอ
บอยแล้ว
เยี่ยงที่เขา หิวข้าว โอ้ยืดเสียไปเลย มันเห็ดดอก มันคือตะบองนอนพอมันสบาย น่าอีกเลย มันนี่กินข้าวกับน้ำแน่นอน
มิน
ร้านแห่งกะเพรา ลูกยังกะบ้านหยวก ย่านคือยังย่านอีเอียน ตกตาย
เผลอแน่บ่ได้ มันจอบมันแล้วมิน
แสงไปลง
จิกเท่าไดจิกมันก็ได้ กับเมตา งัวนี่ก็ได้
ไล่ จังหวะมา
เนี่ยนี่แหละ
บอกกินเลย แล้วก็เชียงหลดตามรถตามเชียงหลด
แกะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
ขายละสองขวด
โอ้ยเอามายังไรแท้บ่มีเงิน
ไปกินกัน เอามาให้ กินไหมลูก เอาวัดกัน เจ็บสีตกเลย
เดี๋ยวที่เหลือไม่แบบ
กินแบบ
ลาแล้วเป็นอะไรน้องเม็ดเอง
ยังอิ่มเลย
เลย
อ่ะนวลบาท ร้านกับลุง
อืม เจือกมาก
หล่อแล้วนะ
เอา อย่าไว้ครับ
อย่าว่าแหละก่อนเราได้กินเลยขออย่า
เจ้าเบิ้งบ่เลย
ดังก็ร้ายนี่
นี่ห้องขวัญนี่
โอ้ยบ่ต้องมาอ่านดอกมิ้น
อ้อยไปที่เขียนนะ
ว่าบ่ได้ไป ผูกแขนครับติ
แกงไปไม่ได้
สบายดีพี่น้อง
แล้ว
มากินข้าวพี่น้อง
มันเกิดลูกพี่โน่นะ
แล้ว เห็นครับ
เอาไปบอก
กินอันนี้ใหญ่ไม่ใช่ลูกกินอันนี้
อืม
เอานอนนี่
เอางานเจ้าติดข้าว
นี่ป่าจะมาเป็นพวงกิน
แกงเห็ดปวก
หนึ่งสอง
ขนาดนี้ก็กินบ่หมดเด้อเจนน้อยน้อยนั่นนี่ก็ได้
เต็มเต็ม
สาวนะ
ไปไปมา
ส้มเห็ดปวกวะนะ ส้มเห็ดปวกแกงเห็ดปวกแล้วก็ขัวหมูพี่น้องเอ้ย อยู่กับหน้าเห็ดปวกเดี๋ยวนี้กินแรกก็สิไปหาเห็ดปวกบ่ลืมมื้ออื่นมื้ออื่นซะ
บ่เห็นพอชินจับ
มันบ่ได้พักผ่อน มื้ออื่นยังสิไปหา
มีแต่ผู้หนาขาวๆเนาะ
อบผิว
ขาวแมวกลางเว้นก็ยังเปิดไฟ
เปิดอันซัมถ่ายละครหรือบ่
เปิดยัง
ไอ้ที่เราแล้วเปิดแล้วเห็นหนุ่ม
เปิดไฟหน้าขาว
เปิด เปิดเอาแสงวะ
เออ
โทรศัพท์ข่อยตกได้เห็นว่ามีน้ำส้มเลย
แล้วมาดูห้องใหม่นะ
เห็นว่ามีโออิชิเนี่ย
ก็คือบ่หายเจ้า
เอามาห้องใหม่
ตัวได้เจ้า
อืมเขาว่าโอซีของไม่ได้ว่าโทรศัพท์
เอาเบิดบ่นี่หน้าขาวสามสิบ
นี่
เอายังเต็มบอกอะ
นั่นน่ะเออเออเออ
อีใครใช่ไหม
วันเครื่องมาแล้วปะ
ใครใช่ไหม
นั่งปะ
ปลาตัวซี
เจอมีข่าวกิน ขาขาวๆนี่
เอาแล้ว
อิ่มเลยค่ะ
เอาแล้ว
บ่แซ่
ขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะไปแล้วพบกันคลิปหน้าสบายดี